หลายแต่ว่าแม่อูก็ทำอยู่วนๆอยู่ไม่กี่ชนิดอะค่ะ แบบนี้มันก็ง่ายดีเนาะแต่เราก็ไม่ได้เหมือนกับเราไม่ได้พัฒนา <laughs> มันก็คือง่ายเราไม่ต้องไปแบบมีระทึกเฮ้ยโรนั้นไม่ถนัดโรนี้ไม่ถนัดอันนี้ก็คือเราแบบเออแบบเหมือนกับทำแบบนี้ทุกวันถึงเราทำแบบนี้ทุกวันมันก็มีพลาดเหมือนกันนะนี่ก็อันนี้เป็นแบบใส่หอมทอดข้างในโรนะ เวลากัดมันก็จะกรุบกรอบข้างในนะคะ Texture, you can feel the texture when you chew on this crunch roll. This one is imitation crab crunch. And pretty much overall it's a California and add fry and crispy onion inside, or it can be fried shallots. Your call. Ingredient, your call. So this is California, add fried onion and tuck it real tight just like so and roll. Tap it at the end of the roll, make it tight. This way you don't even have to trim. It can be base. And I think I save this when I roll, except vegetable roll. We don't need mayonnaise on that ingredient list. This one has spicy sauce. This one can be good, like you don't even need to use water or something. If it has mayonnaise in the roll, you can use it to grease the knife or your hand. Mayonnaise มายองเนสก็ใช้เขาเรียกอะไรล่ะ ใช้ลูกมีดอะค่ะ มันไม่ติดอะเพื่อนๆ ถ้าโรนี้มันมีซอสหรือว่าเรา คือที่เนี่ยคอนเซ็ปต์ทั่วๆไปก็คือ ถ้าโรไหนอะมันไม่มีวัตถุดิบ หรือว่าวัตถุดิบหรือว่าส่วนผสมของชนิดนั้นเราก็อย่าเอาไปปะปนเนาะ เพราะฉะนั้นโรที่เป็นรสผักอะค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่กินผักเขาจะไม่บางคนเขาวีแกนเขาไม่นมเนยไม่เอาเนาะมันมีไข่มันมีไข่อะไรอยู่ในนี้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาที่แม่อูใช้ก็จะใช้ซอสไอ้น้ำมันงาเนาะสำหรับซูชิผักอะนะคะซูชิผักเราต้องเริ่มทำก่อนเลย So this is how I do the crunch. You will add this ก็คือเหมือนกับใส่ผ้าใส่เสื้อผ้าให้ชุดอันเนี้ยมันเป็น extra นิดหน่อย Just like dress this roll with the extra crab. So this roll have extra imitation crab and then We will do combination of two sauce, spicy mayonnaise and unagi sauce. Unagi sauce is the one that sweet we put over the eel sauce. Like it called another name is a eel sauce. It's the cooked eel. ก็คือเดี๋ยวเราไปเติมซอสสองอันนะคะ ซอสข้าวหน้าปลาไหลอะที่สีน้ำตาลเนาะแล้วก็ซอส spicy มายองเนสนะคะ พี่ดา ขอบคุณนะคะพี่ดา นี่แหละ This one crunch. See this. เพื่อนบางคนอาจจะเคยเห็นแม่อูทำแล้วเนาะเผื่อมีผู้ชมใหม่ๆเข้ามานะคะ Okay, I'm gonna top one sauce, but I will leave this for my husband, for my coworker. พรุ่งนี้แม่อูทำงานกับสามีนะคะเขาจะเป็นคนแพ็คช่วยกัน And then we top with the sauce. I mean <laughs> the crunch, extra crunch. This one is one of our best sell. ก็ขายดีอยู่ เพราะว่ามันอร่อยนะ ซอสสองอันเนี่ยนะคะ Keep calm and eat sushi. This one is a imitation crab crunch. Crunchy roll ค่ะเพื่อนๆ Crunchy roll ปู